สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบ้านนะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นแบบประยุกต์นะครับ ซึ่งพื้นที่ของบ้านหลังนี้นะฮะ ตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ แล้วก็หน้ากว้างเนี่ย สิบสอง เมตร พอเราเข้ามาด้านในของบ้านแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับที่จอดรถ ซึ่งต้องบอกว่าที่จอดรถเนี่ยจอดรถได้ประมาณ สอง คันเลยนะครับ ต้องบอกว่ากว้างมากๆ แล้วก็มีความมาตรฐานด้วยนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านเนี่ยเราก็จะเจอกับห้องรับแขกนะครับ หรือว่าเป็นห้องโถงนะครับ ซึ่งห้องรับแขกเนี่ยฮะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับ ประมาณความยาวเนี่ยลึกลงไป สิบเอ็ด เมตรนะครับ ถึงประมาณ สิบสอง เมตร ความกว้างก็อยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ คือ สิบเอ็ดคูณห้า เมตรนะครับ แล้วก็บ้านหลังเนี้ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกกันเลยนะครับซึ่งห้องนอนแรกเนี่ยก็จะติดกับที่จอดรถนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่ไม่มีห้องน้ำในตัว พื้นที่อยู่ที่ สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีหน้าต่าง สอง จุดนะครับ อ่า แล้วเราก็มาดูห้องนอนที่สองกันเลยนะครับ ซึ่งห้องนอนที่สองเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ พื้นที่อยู่ที่ ห้าจุดห้า คูณห้า เมตรนะครับ ก็คือความยาวเนี่ยอยู่ที่ ห้า เมตรครึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตร มีห้องน้ำในตัวนะครับ เรามาดูภายในห้องน้ำกัน ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีความหรูหรามากๆนะครับ ใช้กระเบื้องนะครับ เป็นกระเบื้องที่หรูหรานะครับ เป็นโทนสีขาวนะครับ มีความทนทานด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ในห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่ด้วยกัน สอง จุดเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็มีเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมด้วยนะครับ อ่าอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองจากด้านในตัวบ้านมองออกไปนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ในห้องรับแขกเนี่ยก็จะมีหน้าต่างทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าการระบายอากาศเนี่ยดีมากๆนะครับ ไม่ร้อนแน่นอน ไม่อับแน่นอนนะครับ ซึ่งพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ กว้างมากๆอ่าแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเป็นพื้นที่ซักล้างอีกด้วยนะครับ ก็สบายแล้วก็ ส่วนรอบๆตัวบ้านนะตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ พื้นที่ด้านข้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ เราก็เดินได้รอบบ้านได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวบ้านและก็บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะครับ มีพื้นที่มากๆแล้วก็กว้างขวางนะครับ มีหน้าต่างเยอะด้วยนะครับ ไม่ทำให้บ้านร้อนแน่นอนนะครับ ก็วัสดุที่ใช้ในการ ตกแต่งและก็ในการก่อสร้างเนี่ยเป็นวัสดุที่มีมาตรฐานและก็คงทนอีกด้วยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ